สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ ขยันยิ่งค่ะ พบกันทุกคืนวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา 5 ทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืน ในเวลาที่ทุกคนสามารถที่จะ หาเรื่องราวดีๆ มาสร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็มาแลกเปลี่ยนวิธีคิดมุมมองโดยอิงจากต้นแบบของแขกรับเชิญได้นะคะ ตลอดทุกๆ สัปดาห์ที่ผ่านมาเราก็จะสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปในหลายต่อหลายเรื่องค่ะ สัปดาห์นี้เป็นเรื่องราวของการพัฒนาคุณภาพชีวิตและความสุขของผู้สูงอายุนะคะ ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาก็มีต้นแบบของผู้สูงอายุที่อารมณ์ดีสุขภาพกายใจแข็งแรง แล้วก็อยู่ท่ามกลางสิ่งแวดล้อมที่ทำให้ผู้สูงอายุมีความสุขในวัย 91 ปีไปแล้วนะคะ วันนี้ขอแนะนำแขกรับเชิญ ซึ่งจะมาแลกเปลี่ยนมุมมองในอีกมิติหนึ่งค่ะ เป็นมิติของสื่อ เพราะว่าการที่ประเทศไทยก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุหรือสังคมสูงวัยนะคะ ไม่เพียงแต่ผู้สูงอายุต้องปรับตัว ลูกหลานต้องปรับตัว หรือแม้แต่กระทั่งคนวัยทำงาน ต้องเรียนรู้ที่จะเริ่มปรับตัวเข้าสู่วัยสูงอายุแล้วนะคะ การที่มีนโยบายที่ชัดเจน มีสวัสดิการของภาครัฐที่ชัดเจนแล้ว สื่อก็สำคัญในอีกขาหนึ่งก็คือว่าจะทำยังไงให้ส่งเสริมสร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็หาสิ่งดีๆ ในสังคมสูงอายุนั้นมาเผยแพร่ วันนี้ดิฉันจะพูดคุยกับผู้ที่ทำนิตยสารเล่มนี้นะคะ โอลั้นลานะคะเป็นนิตยสารที่ออกมานับปีแล้วแต่ว่าอาจจะยังอยู่ในวงที่เป็นนิตยสารทางเลือกนะคะ แล้วก็คนก็อาจจะยังได้เห็นไม่มากนัก วันนี้มาพูดคุยกันเรื่องนี้ค่ะว่าที่มาที่ไปของนิตยสารฉบับนี้รวมไปถึงเนื้อหาสาระที่ได้จากนิตยสารนี้อยากจะสื่อสารอะไรสู่สังคมนะคะ ขอต้อนรับคุณสุพิน ธนวัฒน์เสรีบรรณาธิการนิตยสารโอลั้นลาค่ะ สวัสดีค่ะคุณฮวง
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกคุณฮวงนะคะ
ค่ะ ยินดีค่ะคุณหนิง
คุณฮวงก่อนหน้าจะมาทำนิตยสารโอลั้นลานี่ทำอะไรมาก่อนคะ
ค่ะ คือทำสายหนังสือมาตลอดเลย 20 ปี ตั้งแต่เรียนจบ
โอ้โฮ
นะคะ ค่ะ ก็มีทำเป็นนิตยสารเชิงธุรกิจ
อืม
ตอนแรกเป็นนิตยสารข่าวรายวันก่อน แล้วก็เป็นนิตยสารธุรกิจ
ค่ะ ค่ะ
นะคะ แล้วก็ตอนหลังเนี่ยออกมาตั้งกับเพื่อนๆทีมงานพี่สาวทำเป็น รับทำคอนเทนต์ให้กับหน่วยงานต่างๆเช่น
ค่ะ
ธนาคารนะคะ หน่วยงานราชการ กรมกองต่างๆ
อืม
ที่เขาต้องการพวกวารสารภายในอะค่ะ
อ๋อค่ะเพราะฉะนั้นก็อยู่ในสายสื่อสิ่งพิมพ์
ค่ะ แล้วก็ทำสิ่งนั้นมาก่อน ค่ะ ใช่ ถูกต้องค่ะ
อยู่ในสายผู้ผลิตเนื้อหาหรือว่า
ค่ะ
Content Provider มาโดยตลอดเลย
ค่ะใช่ ค่ะ
แล้วมาเริ่มต้นคิดยังไงกับการปลุกปั้นนิตยสารฉบับนี้คะ
คือเล่มนี้จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าจะบอกว่าไอเดียเริ่มต้นเนี่ยย้อนไปถึง 6-7 ปีเลยนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ย เราคิดว่า timing หรือเวลาที่จะออกไม่เหมาะ เพราะว่าสังคมไทยยังไม่ตื่นตัวเรื่องผู้สูงอายุเลย แต่ว่าเราสังเกตจากอะไร
อืมๆๆ
เพราะว่าทีมงานเราเนี่ยเป็นสื่อสารมวลชนก็จะอ่านเจอข้อมูลต่างๆบ่อย
อืม
แล้วก็เห็นข้อมูลตัวหนึ่งว่าในอนาคตเนี่ย 10 ปี 20 ปีข้างหน้าผู้สูงอายุต้องเยอะขึ้น
อืม
คือเมื่อก่อนเนี้ยเวลาเราเป็นเด็กเราจะเห็นว่าบ้านหนึ่งนี่จะมีเด็กเยอะลูกหลายคน
อืม ค่ะ
ฉะนั้นผู้สูงอายุเนี่ยจะอยู่ฐานล่าง ถ้าเป็นสามเหลี่ยม
อืม
เด็กจะอยู่ข้างบน
ค่ะ
ใช่ไหมคะ แต่ว่าข้อมูลที่เราทราบมาก็คือว่าอนาคตมันจะกลับสามเหลี่ยมจะกลับด้าน ก็คือผู้สูงอายุจะอยู่ข้างบนเยอะมาก
อืม
แล้วก็
อืม
เด็กๆเนี่ยจะลดน้อยลง เพราะว่าคนนิยมมีลูกน้อย
อืม อืม
เราก็มองว่าสิ่งนี้มันคือหนึ่งเป็นทั้งปัญหา แล้วก็เป็นทั้งโอกาสหลายๆอย่างที่เราจะต้องเรียนรู้
อืม
นะคะ แต่ว่าด้วยเวลาที่มันยังไม่เอื้อ เราก็เก็บความคิดนี้ไว้จนกระทั่งวันหนึ่งพอตกผลึกนะคะ
ค่ะ
เราก็ระดมความคิด สุดท้ายเนี่ยตอนปี 58 เราก็เริ่มลงมือเก็บข้อมูลต่างๆ แล้วก็มาออกเล่มแรกตอนเดือนตุลาคมนะคะ นอกจากเราเห็นสถิติเนี่ย จริงๆแล้วอีกสิ่งหนึ่งเลยที่เราคิดว่าเป็นตัวแรงผลักดันให้เราทำก็คือชีวิตจริงของพวกเรา
อืม
คืออย่างตัวดิฉันเองเนี่ยเป็นคน Generation X
อืม
นะคะ แล้วก็เพื่อนที่ทำงานก็เป็น Gen X กันหมด
Gen X ค่ะ
Gen X นี่ก็คือตอนนี้เป็นกลุ่มคนที่กำลังทำงานหนักเลย
ค่ะ40-50นี่แหละ
ใช่ ทำงานหนัก บางครอบครัวก็มีลูก
ค่ะ
นะคะ บางครอบครัวอาจจะไม่มี แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เขามีเนี่ยเหมือนกันเลยคือ หน้าที่ในการดูแลพ่อแม่
ค่ะ
พ่อแม่แต่ละคนนี่เริ่มเข้าสู่วัยเกษียณ
อืม
เริ่มอายุมากขึ้น
ค่ะ
แล้วหลายคนเนี่ยก็คือเวลาคุยกันในโซเชียลเนี่ยจะคุยกันเรื่องบันเทิงสัพเพเหระ แต่ว่าเวลาเจอในชีวิตจริงก็จะเล่าพ่อฉัน ความดัน
สุขภาพเป็นยังไง
นี่ไปผ่าเข่าใช่ไหมคะแม่
ค่ะ เรื่องเงินเรื่องทองหลายเรื่องไปหมด
ถูกค่ะ แม่ฉันเป็นอัลไซเมอร์อย่างนี้
อา
มีอัลไซเมอร์กี่ประเภทเป็นไหม คือหลายคนเผชิญทั้งความเครียดอะไรต่างๆในการเปลี่ยนแปลงนี้
ชีวิตจริงเรามาแชร์กันเรื่องนี้
ใช่ใช่ เราก็รู้สึกว่ามันไม่มีในฐานะที่เราคนทำสื่อเราก็มองว่าไม่มีสื่อไหนเลยที่ทำเรื่องนี้
เออ อืม
ใช่ไหมคะ เราก็เลยคิดว่าเราควรจะทำ คือเราก็ดูอย่างเวลานิตยสารแม่และเด็กเนาะ
อืม
คือเวลาในการพัฒนาเด็กเขาก็ต้องมีวิธีการทั้งจิตวิทยาทั้งอาหารการกินทุกอย่าง
ค่ะ
เพื่อที่จะดูแลเด็กคนหนึ่งให้เติบโตมีคุณภาพชีวิตที่ดี
ไม่ใช่ไปกันตามมีตามเกิดปล่อยไปตามธรรมชาติอย่างเดียวไม่พอ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ ก็คือหนังสือแม่และเด็กแม่อ่าน
อืม
อันนี้ก็เหมือนกัน หนังสืออันนี้ที่สำหรับการดูแลพ่อแม่ เราก็คิดว่าพ่อแม่อ่าน แล้วก็ลูกอ่านด้วย ซึ่งก็ position ไว้ว่าเป็นไลฟ์สไตล์แล้วก็จับกลุ่ม
อืม
2 กลุ่มค่ะ
อืมค่ะก็เลยเป็นที่มาคิดมา5-6ปีนี่หนิงถือว่าคือหนิงชื่นชมถือว่าทันสมัยมากคือมองล้ำหน้ามากๆแต่ในขณะเดียวกันเราก็อาจจะเห็นต้นแบบจากประเทศอื่นๆที่มีการก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเนี่ยก่อนเราอย่างเช่นญี่ปุ่นหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันไปกันหมดเลยทั้งสาธารณูปโภคไปแล้วนโยบายไปแล้วสวัสดิการสังคมไปแล้วสื่อก็ไปแล้ว
ค่ะ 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 ก่อนเราใช่ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่
ดังนั้นไลฟ์สไตล์ของผู้สูงอายุอย่างที่ญี่ปุ่นก็จะเป็นตัวอย่างล้ำหน้าเราไปแล้ว
ใช่ ค่ะ
แต่ว่าพอเห็น5ปี6ปีที่ผ่านมาคนไทยยังไม่กระตุ้นอะไรเรื่องนี้ไม่ได้
ใช่ ใช่ค่ะ
มาถึงปี58เนี่ย
ค่ะ
คิดว่ามันใช่แล้วหรือยัง
ตอนปี 58 เนี่ยด้วย จังหวะที่หนังสือเราจะออกเนี่ยนะคะ ก็เริ่มมีนโยบายของรัฐบาลพูดเรื่องนี้เยอะขึ้น
อา
การส่งเสริมเรื่องการปรับภูมิสถาปัตย์เอย
อื
เรื่องการส่งเสริมการทำงาน
ม อื
ในองค์กรที่อนุญาตให้คนอายุมากทำงานได้
ม
แต่ว่าคือจัดสรรเวลาใหม่
อืม อืม
จัดสรรสวัสดิการใหม่ เช่นอาจจะทำให้เขาทำงานชั่วโมงเท่านี้พออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมหรือเริ่มมีข่าวเรื่องการยืดอายุเกษียณอะไรแบบนี้
ฉะนั้น ใช่ยืดอายุเกษียณใช่ค่ะหลาย
อา
ๆ เรื่อง ฉะนั้นเนี่ยคิดว่า timing เหมาะนะคะ แต่ว่า
อืม
เราก็ต้องมาหาคำตอบอีกว่า หนังสือแบบไหนนะที่คนอยากจะอ่าน เพราะว่าคนก็ถามกันเยอะว่าทำไมทำสื่อสิ่งพิมพ์สิ่งพิมพ์จะตายแล้วนะ
นั่นน่ะสิคะ อืม
ปิดกันไปเยอะ
ค่ะ
แต่ว่าทีมงานเราถกแล้วเราก็มีความเชื่อว่าสิ่งพิมพ์ยังไม่ตาย ถ้าเนื้อหามีคุณภาพ
อืม
เราก็คิดว่า เราทำเป็น free copy ก็พอ 32 หน้า
อืม
แต่อ่านได้หมด
อืม ค่ะ
1 เพราะมองว่าผู้สูงอายุจะอ่านเยอะๆไม่ไหว
ค่ะ
นะคะ เราก็ให้ความสำคัญกับทั้งการเรียบเรียงเนื้อหา คัดเลือก
การจัดหน้า
ใช่
ภาพอะไรต่างๆ
การเลือกคนมาเนี่ย บุคคลของเราจะไม่เจอข้อมูลนี้ในตามอินเทอร์เน็ต
อา
อาจจะมีซ้ำบ้าง อาจจะมีซ้ำบ้าง
อาๆๆ
แต่ว่า เราก็คิดว่าเราเฟ้นพอสมควร กว่าจะหามาท่านหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตามไปสัมภาษณ์
อืม ค่ะ
ถ่ายภาพแล้วก็ให้ความสำคัญ เพราะรู้สึกว่าก็หนังสืออยากจะให้สวยเพื่อให้ผู้สูงอายุดูแล้วก็เพลินตานะคะ
อืม ค่ะชื่อหนังสือทำไมถึงเป็นโอลันลา
เนาะลืมเล่า โอลันลา โอเนี่ย
หรือบางคนออกเสียงโอลันลา <laughs>
ค่ะ โอเนี่ยจริงๆ ก็คือตอนที่จะทำเนี่ยก็มีหลายเสียงบอกว่าผู้สูงอายุไม่ชอบให้เรียกว่าผู้สูงอายุ
อืม
แต่จริงๆเราก็มองว่ามันเลี่ยงสิ่งนี้ไปไม่พ้น
อืม
โอนี่คือเรามาจากโอที่แปลว่าสูงอายุนะคะ
อ๋อค่ะ
แต่ว่าอยากให้ยังลันลาอยู่
ค่ะ
ลันลานี่คือว่าให้เป็นแรงบันดาลใจกับคนอื่นๆ ที่ได้อ่านเรื่องราวของเขา เพราะว่าเวลาเราเลือกบุคคลที่มาขึ้นปกเนี่ยเราเลือกที่ทำกิจกรรมนั้นจริงๆ
อืม
เช่น 70 กว่ายังเล่นเทควันโด
อืมยังเต้นรำยังอะไรอย่างงี้
ยังวิ่งมาราธอนใช่ 80 กว่าอย่างเงี้ยค่ะยังแบบลุกขึ้นมาเล่นอินเทอร์เน็ตกับหลานเงี้ยค่ะ
อืม
ฉะนั้นเราก็เลยอยากให้สังคมผู้สูงอายุเนี่ยมีกิจกรรมอะไรที่สนุกๆทำก็เป็นโอลันลา
ค่ะ อืมเลยเป็นที่มานี่ก็คือแน่วคิดที่มาของนิตยสารโอลั้นลานิตยสารเพื่อที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุในสังคมสูงวัยในประเทศไทยนะคะแต่ว่าอ่านได้ทั้งครอบครัวไหมใครอ่านแล้วจะได้อะไรเนื้อหาที่ตัวคนทำเบื้องหลังเลยยังทึ่งเลยพอไปค้นมามานำเสนอแล้วตัวเองยังอึ้งแบบนี้นะคะช่วงหน้ากลับมาฟังกันต่อเกี่ยวกับเรื่องราวดีๆของนิตยสารสร้างแรงบันดาลใจฉบับนี้ค่ะ
ค่ะ ใช ค่ะ
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Lightning Talk กับสายสวรรค์ ขยันยิ่งนะคะ ยังคงอยู่กับเรื่องราว สื่อสิ่งพิมพ์ที่สร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็พัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุนะคะ กับนิตยสารโอลั้นลา คุณสุพิน ธนวัฒน์เสรีบรรณาธิการนิตยสารอยู่กับเราในวันนี้ค่ะ เราทราบแนวคิดที่มาแล้ว แล้วก็จุดกำเนิดตั้งแต่ปี 2558 ตอนนี้ถือว่าคนเริ่มรู้จักบ้างแล้วหรือยัง
ตอนนี้คนอ่านเยอะมากขึ้น
อืม
คือจริงๆในชีวิตเนี่ยทำนิตยสารมาหลายเล่ม
ค่ะ
ก็ตอนแรกเนี่ย คือถามว่าพอลงมือทำก็แปลกว่ามีคนโทรศัพท์เข้ามาทุกวัน
อุ๊ยค่ะ
ซึ่งเราก็รู้สึกว่าเออมันตอบโจทย์เพราะว่า
ตอบรับดีมาก
ใช่ เพราะว่าตอนแรกเราคิดว่าจะทำสื่อสิ่งพิมพ์ไหมอย่างที่เรียนเมื่อสักครู่
ค่ะ
เราก็เชื่อว่าหนังสือที่ยังดียังมีคนหยิบอ่าน ยิ่งฟรีเนี่ยคนจะเลือกที่จะต้องอ่านได้
อืม อืม
ที่เราบอกว่าเราออกแบบทั้งเนื้อหาทั้งถ่ายภาพแล้วก็ฟอนต์ต่างๆ
อืม
คือตัวขนาดหนังสือเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เราให้ใหญ่เพื่ออ่านง่าย
ค่ะ
สวก็เลยถูกใจ
ค่ะและสวยน่าหยิบด้วยค่ะ
ฉะนั้นเวลา ค่ะถูกใจก็โทรมาว่าคือก็สมัครคือเรามีจริงๆเราแจกฟรี แต่ว่าถ้าท่านใดต้องการให้ส่งตรงถึงบ้านเนี่ยก็ใช้วิธีเหมือนกันเป็นระบบสมาชิกเพื่อมีค่าจัดส่ง ก็จะได้อ่านตรงถึงบ้านเลยฉะนั้นก็จะชอบว่า หนังสืออ่านง่าย
อยากได้ส่งให้หน่อยอะไรแบบนี้
ใช่ ค่ะ ก็เลย feedback โอเค แล้วก็เนื่องจากเรามีใช้โซเชียลมีเดียขยายด้วย
อืม อืม
ก็เลยจะได้กลุ่มคนวัยทำงาน 40 up อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เข้ามาเป็นแฟนเพจ แล้วก็ไปดึงคุณแม่
ค่ะ
ดึงคุณย่าคุณยายอย่างเงี้ยค่ะ เข้ามาในกลุ่ม ฉะนั้นกลุ่ม
เรียกว่าสร้างชุมชนใหม่เออ
ใช่ก็เป็นเหมือนคลับเล็กๆที่ ทำให้ เขาได้เข้าใจกันมากขึ้นนะคะ ระหว่างความต้องการของผู้สูงวัยกับลูกหลานค่ะ
ค่ะแล้วบางทีลูกหลานบ้านนี้อ่านเรื่องของลูกหลานบ้านนู้นเป็นตัวอย่างคุณแม่บ้านนู้น
ใช่ ค่ะ
อ่านเรื่องของคุณแม่บ้านนี้เป็นตัวอย่างอะไรแบบนี้เป็นชุมชนเล็กๆที่แลกเปลี่ยนประสบการณ์ชีวิตกัน
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
แล้วในแง่ของการทำธุรกิจมันอยู่ได้ไหมคะ
ค่ะ ทำธุรกิจ
ฟรีก๊อบปี้เนี่ยคืออยู่ได้ด้วยยังไง
ในช่วงนี้ต้องยังถือว่าคือฉบับตอนนี้ที่ถึงเดือนสิงหาคมจะเป็นฉบับที่ 11
ค่ะ
นะคะ ก็ถือว่ายังเป็นช่วงของการลงทุน แต่ว่าถ้าถามแล้วเนี่ย
ค่ะ
ตั้งแต่เล่มที่ 4 เล่มที่ 5 เรามีผู้สนับสนุนโฆษณาทยอยเข้ามาต่อเนื่อง
เยี่ยมเลย
ซึ่งก็ต้องถือว่าได้รับการตอบรับที่ดีและเร็ว
อืม
นะคะ แล้วก็เรามีนอกจากเราจะมีหนังสือแล้วเนี่ย เรามีการทำนอกจากโซเชียลด้วย เรามีการทำกิจกรรมด้วยนะคะ อย่างเช่นเรามีการจัดกิจกรรม
อืม
Brain Fit ไป นะคะก็คือเชิญผู้สูงอายุมาร่วมสัมมนาอบรมเกี่ยวกับเรื่องการคิดด้วยภาพนะเพื่อฝึกความจำ
อืม ค่ะ ค่ะ
หรือว่าเร็วๆนี้เราก็จะมีงานกิจกรรมอาหารสามอ่อนที่สวนลุมก็คือให้มาทำเวิร์กช็อปเกี่ยวกับเรื่องอาหารอ่อนหวานอ่อนเค็มอ่อนมันอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
นั่นหมายความว่า feedback มันก็จะมาจาก2ทางคนอ่านด้วยนะคะการทำกิจกรรมด้วยมันก็จะกลมๆมากขึ้นค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะเริ่มเห็นภาพนะคะว่าการเผยแพร่สื่อทุกวันนี้เหมือนกับว่าต้อง
ค่ะ ค่ะ
เป็นหลายๆช่องทางนะคะมันถึงจะทำให้เนื้อหาดีๆแล้วก็จะส่งเสริมคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุนั่นน่ะเติบโตไปพร้อมๆกับการสร้างสังคมที่ดีด้วยนะคะ
ค่ะ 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 คือโซเชียลเนี่ยมีส่วนขยายให้ลูกหลานเนี่ยเข้าใจมากขึ้น
อืม ค่ะ
ยกตัวอย่างนะคะอย่างเล่มอันนี้นะคะเล่มที่เรานำเสนอเรื่องผู้สูงอายุออกกำลังกายอย่างท่าน
อาเล่มไหนเล่มนี้ กีฬาเป็นยาวิเศษ5 ให้
ใช่ค่ะอย่างท่านนี้อาจารย์รามอายุ72ยังเล่นเทควันโด
ค่ะ
ค่ะยังเล่นเทควันโดนะคะแล้วก็สอนด้วยทีนี้เราก็
ค่ะ ไปเจอผู้สูงอายุวิ่งมาราธอนอา
เจอ จริงๆ คุณป้าสุนันทานี้ก็มีให้สัมภาษณ์บ่อยนี่
ค่ะ
มุมที่เราเลือกหยิบมาเล่าเนี่ยก็เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงชีวิตเพราะว่าเดิมท่านซึมเศร้าเนื่องจากสามีเสียชีวิตคือรักกันมาก
อืม อืม อืม
ซึมเศร้าอยู่นานแต่พอวันหนึ่งลุกขึ้นมาได้เนี่ยมันหลุดจากตรงนั้นออกกำลังกายจนกระทั่ง78เนี่ยนี่ตอนอายุ78นะคะที่เราสัมภาษณ์
แล้วดูยังสาวขนาดเนี้ยคิดดู
ยังสาวคือกล้ามเนื้อนี่แน่นมากค่ะ
เป๊ะมากอะ
คือใช่แล้วก็ออกกำลังกายคือเรื่องดีๆอย่างนี้เราคิดว่าถ้าเกิดอยู่แต่ในหนังสือก็จะเห็นได้ระดับหนึ่งถึงแม้เราจะแจกกว้างแค่ไหนก็ตามพอขึ้นโซเชียลปุ๊บ จะคนดูนี่จะเพิ่มเป็นแสนสองแสนอย่างรวดเร็วฉะนั้นเนี่ยหน้าที่ของสื่อเราเนี่ยนอกจากเราในการทำเนื้อหาดีแล้วเนี่ยเราก็เลือกช่องทางที่จะกระจายออกไปด้วยให้คนเห็นกว้างขึ้นเพราะว่าเวลาดูรายการดีๆไม่ว่าจะรายการนี้หรือรายการใดก็ตามพอเวลาได้เห็นปุ๊บเนี่ยมันเกิดการเปลี่ยนแปลงในใจได้ค่ะ
อืม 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 อืมค่ะก็ใช้สื่อสังคมออนไลน์ให้เป็นประโยชน์แล้วก็ทำกิจกรรมเสริมด้วยเพื่อให้ได้มาพบปะมาแลกเปลี่ยนกันจริงๆเวลาที่คัดสรร
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
เรื่องมาลงแต่ละเล่มนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นับตั้งแต่เล่ม1มาจนถึงเล่มปัจจุบันเนี้ยพัฒนาการมันเป็นยังไงคะเอาปกก่อนปก
ค่ะ
ดูอันนี้เลยฉันชอบมากดูสิคะเล่มนี้60ยังแจ๋ว70ยังแจ่มอย่างงี้เป็นต้นคือแค่เห็นปกก็น่าหยิบแล้วค่ะฮะเราก็อยากจะหาคำตอบว่า
ค่ะ ค่ะ
ใช่คนนี้เหรอที่ตามโปรยหัวเนี่ย60ยังแจ๋ว70ยังแจ่มและแต่งหน้าสวยๆอย่างเงี้ยซึ่งเราอาจจะไม่ค่อยเห็นในผู้สูงอายุจำนวนมากในสังคมไทยแล้วอย่างงี้เป็นต้น
ค่ะใช่ ค่ะ
เลือกยังไงคะเลือกทั้งเรื่องปกและเรื่องข้างในแต่ละเล่ม
เลือกเรื่องปกเนี่ยอย่างตอนแรกที่เราบอกว่าจริงๆผู้สูงอายุต้องได้รับการดูแลเหมือนเด็กเล็กๆนะคะแต่ว่าสิ่งที่เรา concern จะไม่ใช่เฉพาะเรื่องสุขภาพ
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดเป็นสุขภาพอย่างเดียวเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องโทนเดียวเราจึงวางหนังสือเล่มนี้ให้เป็นไลฟ์สไตล์ไลฟ์สไตล์
เหมือนเป็นแฟชั่นด้วยไลฟ์สไตล์ด้วย
ใช่ไลฟ์สไตล์ผู้สูงอายุมีอะไรบ้างก็เหมือนเราๆนี่เลย มีอาหารการกิน
อืม
ออกกำลังกายไปเที่ยวท่านก็อยากไปใช่ไหมคะแล้วก็อะไรอีก
อืม เนี่ยบุคลิกภาพอ้อ
แฟชั่นใช่ถูกเพราะว่าอย่างอาหารการกินนี่ก็ต้องปรับเยอะนะคะเพราะว่าผู้สูงอายุเนี่ยบางทีผักเผือกอะไรเงี้ยเคี้ยว ยาวๆไม่ได้ละใช่
ไม่ได้แล้วอา
ถ้าเป็น ตกแต่งบ้านก็ได้เพราะว่าท่านเองนี่ก็ต้องมีการปรับพื้นที่บ้านให้
ค่ะ
ใช่ไหมคะหลายๆเรื่องแฟชั่น แล้วก็มีเรื่องการกินอยู่อย่างเล่มเมื่อสักครู่ที่คุณหนิงหยิบดูเนี่ยนะคะ
ค่ะ
คือเราก็ตั้งธีมก่อนว่า คนสูงอายุแล้วเนี่ยไม่ใช่หลายคนไม่ใช่แก่แล้วแก่เลย่นะคะ
ไม่ใช่ต้องแก ง่อม
ใช
ดูไม่ดีอะไรอย่างงี้นะ
่ ใช่ค่ะก็ยังมีชีวิตชีวาได้แล้วก็ทีมงานเราก็จะเสาะหา
ค่ะ โอ้
อ่านใช่อันนี้คือคุณสวีทนุชนะคะเป็นนักร้องซึ่งจริงๆตอนสาวๆก็เคยร้องแต่ก็หยุดไปพักใหญ่
ค่ะ
จนตอนหลังอะค่ะลูกนะคะค่ายใบชาซองก็เหมือนเขียนเพลงให้คุณแม่แล้วก็ให้คุณแม่มาร้องปรากฏก็มีแฟนคลับตอนที่อายุมากเนี่ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เวลาไปคุยกับผู้สูงอายุทุกครั้งเนี่ยเราก็จะได้เคล็ดลับ ว่าทำยังไงถึงยังดูสดชื่นทำยังไงดวงตาถึงยังใสปิ๊งอย่างเงี้ยค่ะเป็นประกายตอนอายุ70อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะและ
ก็จะได้เคล็ดลับมาด้วยสำหรับบอกลูกหลานค่ะ
ค่ะอย่างเช่นเคสนี้คือเคล็ดลับคืออะไรคุณสวิตนุชเนี่ย
อย่างของคุณสวีทนุชนี่ยังทานฟักทองนะคะตาถึงใสเป็นประกาย
โอ้อย่างงี้นี่เอง
แล้วบางทีใช่เวลาออกข้างนอกเงี้ยค่ะคือบอกไม่ได้แต่งตัวอะไรที่มากมายคือมีหมวกอีกใบหนึ่งก็เก๋แล้วอย่างเงี้ยค่ะคุณแม่ก็ให้วิธีคิดเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมเออ ค่ะ
ค่ะแต่ถ้าถามว่าการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุเหมือนที่คุณแม่สมจิตเล่าเมื่อวานทุกคนก็จะมีภาวะของทางร่างกายทางนั้นอยู่ที่ว่าเข้าใจ
ค่ะ ค่ะก็เสื่อมไปตามวัย
แล้วก็อยู่กับมันได้อย่างไรค่ะ
อืมค่ะทีนี้ในเวลาที่เลือกเรื่องแต่ละเล่มอย่างที่คุณฮวงเล่าให้ฟังว่าจริงๆเนื้อหาที่นำเสนอเนี่ยเกี่ยวกับผู้สูงอายุก็มีเยอะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ผู้สูงอายุบางคนที่ได้ลงหนังสือ ก็เคยให้สัมภาษณ์อะไรต่างๆมากมายแต่ว่าเราไปพลิกมุมมองยังไงแล้วก็เคยเจอเรื่องไหนบ้างที่รู้สึกว่าเฮ้ยอย่างงี้ก็มีด้วยเหรอ
ค่ะ อืม
อันนี้น่าทึ่งจังเลยหรือว่าโอ้โฮคนคนนี้เนี่ยเราไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าเป็นผู้สูงอายุที่มหัศจรรย์อย่างงี้อะไรอย่างเงี้ยมีเยอะไหม
ค่ะ ค่ะ มีตอนหลายเรื่องนะคะที่เราตั้งธงไปอันหนึ่งก็มีอย่าง
ค่ะ แต่ไปเจออีกแบบหนึ่ง <chuckles>
ใช่แต่พอดีวันนี้ไม่ได้หยิบเล่มนั้นมาเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการเงินเพราะว่าเวลาเราจะทำเนี่ยเราก็จะเลือกอ่านวิจัยว่าผู้สูงอายุเนี่ยกังวลเรื่องอะไร
ค่ะ
เรื่องการเงินนี่เป็นเรื่องหนึ่งที่เขาสนใจเพราะว่าเขาจะออมยังไงจะลงทุนยังไงเราก็มีไปสัมภาษณ์เขาเรียกว่าเซียนหุ้นเนาะเซียนลงทุนท่านหนึ่งคุณลุงโฉลกสัมพันธารักษ์
อายุเท่าไร
อายุ70กว่าแล้วก็เป็นระดับเศรษฐีนะคะเศรษฐีพันล้าน เราก็คิดว่าจะไปขอเคล็ดลับเลยแหละ ว่าลงทุนยังไงดูหุ้นยังไงคือท่านตอบมา ทำให้เนื้อหาเราดีขึ้นเลย คือสุดท้ายแล้วเนี่ยท่านอ้างถึงคำของพระพุทธเจ้าว่า ทรัพย์ที่แท้ทั้งหมดแล้วเนี่ยก็คือความพอเพียง
อืม
คือมันให้ข้อคิดไงคะว่า
นี่พลิกมุมมาก
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาบอกว่า คุณเรียนหนังสือมากี่ปี 4 ปี ฝึกงานเท่าไหร่กว่าจะเขียนหนังสือได้ กว่าที่เราจะทำพิธีกรได้ เล่นหุ้นไม่ใช่คุณมาฟังแล้วมันได้เลย เขาต้องเรียนหลายปี ต้องศึกษาเรื่องนั้น
ต้องลองผิดลองถูก
ฉะนั้นเนี่ย ใช่ค่ะ คุณจะลงทุนอะไรก็ได้ แต่ไม่ใช่การเอาเงินในก้อนสุดท้ายในชีวิตมาลงทุนแบบโดยที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ทำให้เราได้แง่คิดแง่มุมที่ดีค่ะ
อืม เออตาสว่างมากๆค่ะแล้วในแง่ของสุขภาพร่างกายอาหารการกินหรือว่าการดูแลตัวเองแบบที่ทีมงานยังต้องทึ่งเนี่ยนอกจาก
ใช่ค่ะ ค่ะ
<chuckles> คือดิฉันว่าคุณสวิตนุชนี่น่าจะเป็นหนึ่งในกรณีศึกษาแล้วล่ะมีใครอีกบ้างที่รู้สึกว่าโอ้โฮยิ่งกว่าที่ทำข้อมูลก่อนหน้าจะไปสัมภาษณ์อีกอะไรแบบเนี้ย <chuckles>
ค่ะ ใช่ค่ะ คือหลายท่านค่ะ ก็คือเขาเรียกว่า มีพลังในตัวเองหลายท่านนะคะ อย่างเล่มนี้ค่ะ เราใช้เรื่อง 60 ชีวิตดีๆ แล้วก็มองว่าคน
ค่ะๆ
60 กว่าที่ยังทำงาน อันนี้เป็นคุณลุงไสว เป็นเกษตรกรอยู่ที่นครนายก
ค่ะ
แต่ไปถึงเนี่ยชอบมากเลยก็คือว่าอันนี้จะมีไมโครโฟน
ค่ะ
เป็นเนี่ยค่ะ
ทำไมคะเอาไว้บรรยาย
คือบรรยาย ก็คือมีรถบัสลงตลอดเวลา ในวิธีการทำเกษตร
โอ้โฮ
ซึ่งพอดีท่านทำเกษตรแบบสนุกด้วยนะคะ มีการทดลองสิ่งใหม่ๆใช้น้ำตาล
ค่ะ
ใช้ผงชูรสรดน้ำต้นไม้แบบ
ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ปลูกพริกกลับหัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฉะนั้นเนี่ยก็เหมือนทำให้เห็นว่าชีวิตท่านยังสนุกกับการเรียนรู้
สนุกกับการเรียนรู้แล้วก็สนุกกับการเผยแพร่คนอื่นด้วย
ใช่ใช่
คุยได้ทั้งวัน
ถูกค่ะ
โอ้โฮ
แล้วก็มีเรื่องราว อันนี้คุณย่าลินนะคะที่ดังๆในอินเทอร์เน็ต
ค่ะ ค่ะๆ
แต่ว่าเราสัมภาษณ์นานแล้วตั้งแต่ 7-8 เดือนที่แล้ว
ก่อนจะดังใน Social อีก
ใช่ก่อนดังในโซเชียล คือเราก็ทึ่ง เพราะว่าจริงๆ ท่านเองเนี่ยประสบเรื่องอุบัติเหตุรถยนต์ทำให้ต่อมน้ำลายแตก
อืมๆ
แล้วก็ใช้การร้องเพลงเนี่ยในการฟื้นฟูร่างกาย
อืม อื
เราก็รู้สึกว่ามันมีเรื่องดีๆอีกมากมายเลยที่อยากจะให้ผู้สูงอายุอ่านรวมถึงลูกหลาน
มๆๆ อืมๆ ค่ะ
นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่าง
ค่ะอย่างงี้เป็นต้น
ค่ะ
เสียงตอบรับของนิตยสารที่ทำมาส่วนใหญ่เขามองเรายังไงนะคะนอกจากจะชื่นชมแล้วก็บรรดาผู้สูงอายุชอบถึงขั้นสมัครขอให้ส่งไปถึงบ้านอะไรแบบเนี้ยนะคะมันมีมุม
ค่ะ ค่ะ
อื่นๆจากใครอีกบ้างที่รู้สึกว่าเฮ้ยเรามาช่วยกันทำอย่างงี้เถอะหรือว่าเฮ้ยโอลั้นลาเดินมาแบบนี้ดีแล้วแต่เติมนั่นหน่อยเติมนี่หน่อย อะไรบ้างที่เป็นโจทย์ที่ได้รับเสียงตอบรับหรือความคิดเห็นมา
ถ้าในแง่คนอ่านเนี่ย ถ้าเวลาได้เจอนะคะ ท่านจะชอบแนะนำทำเรื่องนี้สิ นี่ทำเรื่องอาหารสิ
อ๋อ <laughs> บอกข้อมูลเพียบเลย
ค่ะจะอ่านใช่ หรืออย่างเรื่องแฟชั่นเนี่ย เรามาทำก็ตอนที่
ค่ะ ค่ะ
มีคุณผู้อ่านท่านหนึ่งมาเล่า โอ้ อยากจะอ่านเรื่องแฟชั่นนะ
ค่ะ
คือเนี่ยเชื่อไหมป้ายังแต่งแฟชั่นอยู่เลยคือ
เออ
แล้วเวลาท่านบางท่านเนี่ยเหมือนกับ
ยังเปรี้ยวอยู่เลย
ใช่ยังเปรี้ยวอยู่ เราก็เออจริงเนาะ ผู้สูงอายุบางทีเนี่ย ยังแต่งตัวยังสนุกอย่างเราเห็นที่ญี่ปุ่นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือแฟชั่นตามท้องถนนเขานี่สนุกนะคะ คือแต่งใช่ใช่
จี๊ดจ๊าดมากค่ะ
เราก็รู้สึกว่าทำเรื่องแฟชั่น ฉะนั้นเสียง feedback หนึ่งก็หนึ่งจากคนอ่านนะคะ จากผู้สนับสนุนโฆษณาก็จะมีให้ความเห็นว่า
เออ
น่าจะมีคอนเทนต์แบบนี้แบบนั้นคือมีหมดรวมถึงพันธมิตรต่างๆที่ตอนนี้เริ่มสนใจสื่อเองก็มีความสนใจในเรื่องผู้สูงอายุมากขึ้นว่า
อืม
มาร่วมมือจัดกิจกรรมนั้นไหมจัดกิจกรรมนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมน่าสนใจมากๆเลยค่ะคุณฮวงและนี่ก็คือสิ่งที่เพียรทำมาร่วมปีแต่ว่ามันเริ่มงอกเงยเริ่มเห็นผลเริ่มจุดประกายจุดประกายทั้งใจแล้วก็จุดประกายทั้งความคิดสำหรับคนในสังคมที่จะทำอย่างไรให้ช่วยกันสร้างสังคมผู้สูงอายุในประเทศไทยให้มีคุณภาพแล้วก็ทุกคนมีความสุขนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังในช่วงสุดท้ายค่ะอยากจะให้คุณฮวงทิ้งท้ายถึงเรื่องของการที่
ค่ะ
เก็บเนื้อหาทำสื่อมาขนาดนี้อะไรบ้างที่อยากจะเป็น ข้อเสนอแนะต่อการพัฒนาสังคมผู้สูงอายุในประเทศไทยสักครู่ค่ะ กลับมาช่วงสุดท้ายวันนี้คุณฮวงไม่ได้มามือเปล่านะคะสำหรับแฟนๆรายการของเราในตอนนี้คุณฮวงหยิบเอานิตยสารที่สร้างแรงบันดาลใจเกี่ยวกับชีวิตผู้สูงวัยที่มีความสุขโอลั้นลามาฝากกัน 20 เล่มค่ะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่ดูรายการอยู่นะคะโพสต์เข้ามาในแฟนเพจใน Facebook ของเราในรายการ Lightning Talk นะคะว่าท่านได้ข้อคิดและแรงบันดาลใจอะไรจากรายการในคืนนี้นะคะ 20 ท่านแรกที่ส่งข้อความมาแล้วก็ทางรายการก็จะคัดตามกติกาแล้วก็ส่งกลับไปให้ถึงบ้านเลยนะคะจะได้สร้างแรงบันดาลใจกันค่ะสุดท้ายอยากให้คุณฮวงนำเสนอว่าใครควรจะทำอะไรเพื่อร่วมกันสร้างสังคมผู้สูงอายุที่มีคุณภาพและมีความสุข
ค่ะ ค่ะคือถ้าเกิดให้แบ่งเนี่ยก็คงจะเป็น3ส่วน ในการเตรียมตัวเองนะคะแล้วก็เตรียมครอบครัวแล้วก็ในเรื่องของเตรียมประเทศ
ค่ะ
ตัวเองเนี่ยในแง่จริงๆแล้ว ทุกคนหลีกหนีความชราไปไม่พ้นนะคะ
ไม่พ้น
คือพอสักอายุ30ปลาย40สายตายาวเริ่มมาก่อน
ค่ะ
หลังจากนั้นก็จะมีมาเรื่อยๆนะคะ
อืม
เบาหวานความดันคือบางคนเดี๋ยวนี้40กว่าก็เป็นความดันละ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยเราจะรับมือกับมันอย่างไร
อืม
บางทีในเล่มของเรามีผู้คนทางบ้านเขียนสูตรอาหารส่งมา
ค่ะ
สูตรง่ายๆนะคะยำมะระแต่ทานแล้วเนี่ยคุณสามีสามารถหยุดการรับประทานยาเบาหวานได้เลย
โอ้โฮ
คือฉะนั้นเรารู้สึกว่ามันมีประสบการณ์ที่ดี
เฮ้ยภูมิปัญญาอะไรแบบนี้อืม
ใช่ แชร์กันได้
อืม
นะคะอันนี้ก็คือการเตรียมตัวเองเพราะว่า ต้องมีการเตรียมทั้งทางร่างกายแล้วก็จิตใจด้วยเพราะว่าวัยสูงอายุเนี่ยฮอร์โมนเปลี่ยน
อืม อืม
นะคะหลายๆเรื่องเลยก็มันทำให้หงุดหงิดทำอะไรต่างๆฉะนั้นเนี่ยถ้าเรารู้ตัวเองมีการฝึกจิตใจอะไรก็จะทำให้คุณภาพชีวิตของเราน่าจะดี
อืม อืม
นะคะการเตรียมครอบครัวเพราะว่า ครอบครัวสมัยใหม่ก็ทำงานข้างนอกบ้านกันเยอะนะคะ
จริงค่ะ
เราคิดว่าลูกๆก็ต้องเรียนรู้เรื่องนี้เหมือนกับที่เราพยายามเรียนรู้วิธีการ
ค่ะ
ดูแลลูก
อืม
การดูแลผู้สูงอายุก็มีทั้งเรื่อง การทั้งอาหารทั้งพาท่านออกไปข้างนอกทั้งให้ท่านเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเพราะว่าผู้สูงอายุบางท่านบางครอบครัวก็จะ ไม่ชอบสิ่งใหม่ๆเราก็ต้องหาวิธีจิตวิทยาอะไรต่างๆใช
อืม นิดหนึ่ง่ค่ะ
ค่ะ ส่วนทางประเทศชาตินะคะก็มองว่าคือสิ่งที่รัฐบาลทำหรืออะไรที่ทำอยู่แล้วที่ดีก็คงต่อไปแต่ว่ามีหลายเรื่องถ้าเราดูจากประเทศที่เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุก่อนเราอะนะคะไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางสาธารณูปโภครถเมล์รถการเดินทางต่างๆนี่เราต้องเปลี่ยนอีกเยอะมากเพราะว่าสังคมผู้สูงอายุถ้าจะให้เขาออกนอกบ้านดูแลตัวเองได้มันต้องปรับ
อืม อืม เรื่องภูมิสถาปัตย์เรื่องอะไรต่างๆอารยสถาปัตย์นี่ยังอีกไกลเลย
ถูกไหมคะ ใช่ เรื่อง ใช่ ค่ะเรื่องการทำงานผู้สูงอายุเนี่ยเท่าที่ทราบมาหลายท่านไม่ได้ต้องการให้เป็นภาระพึ่งพิงลูกหลานก็ยังอยากทำงานมีกำลังวังชา
อืม อืม
รัฐได้มองเรื่องนี้ยังไงบ้างเรื่อง
อืม
การสร้างอาชีพใหม่หลังวัยเกษียณก็เป็นไปได้นะคะการ
อืมๆ ยืดอายุเกษียณอืม
ขยาย เวลาเกษียณใช่ค่ะรวมถึงการพัฒนาส่งเสริมให้อุตสาหกรรมต่างๆพัฒนาสินค้าเพราะว่าถ้าดูอย่างประเทศที่เขาเข้าสู่สังคมสูงอายุก่อนเราญี่ปุ่นสิงคโปร์เนี่ยสินค้าหลากหลายมากเก้าอี้โลชั่นเสื้อผ้า
อืม
เราก็ยังสามารถที่จะพัฒนาอุตสาหกรรมตรงนั้น ได้ไปอีกเยอะมาก
อีกเยอะเลย
คืออยากให้มองผู้สูงอายุเนี่ยเป็นถ้าเป็นกำลังเศรษฐกิจเนี่ยท่านเป็นทั้งผู้บริโภค นะคะจับจ่ายใช้สอยแล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยก็เป็นกำลังผู้ผลิตทางเศรษฐกิจด้วยทำโน่นทำนี่ได้อีกมากมายค่ะ
อืม ค่ะแปลว่ามีอีกหลายเรื่องที่เราต้องทำการบ้านกันแล้วก็ร่วมมือกันคนละเล็กคนละน้อยอย่าคิดว่าเรื่องของการก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเป็นเรื่องที่
ค่ะ
ใหญ่แล้วก็เกินตัวเกินไปจริงๆแล้วมันคือเป็นเรื่องของเราทุกคน
ค่ะ ของเราเพราะเราต้องไปถึง
ไม่ว่าเราจะอยู่วัยไหนมันคือเรื่องของเราทุกคนแต่ว่าเป็นเรื่องในวันนี้หรือเป็นเรื่องในอนาคตอนาคตอันใกล้หรืออันไกลก็แล้วแต่วัยของเราในวันนี้เพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องที่อยู่ในชีวิตของพวกเราทุกคนจริงๆแล้วก็ต้อง
ค่ะ ค่ะ
มาร่วมมือกันให้ความสำคัญสุดท้ายสั้นๆให้คุณฮวงประชาสัมพันธ์หน่อยโอลั้นลาเนี่ยสร้างแรงบันดาลใจให้ความรู้แล้วก็แลกเปลี่ยนกันในชุมชนเล็กๆอันนี้ที่สำคัญมากๆเนี่ยหาอ่านได้ที่ไหนบ้าง
ค่ะ เรามีแจกเข้าตามโรงพยาบาลใหญ่ๆนะคะซึ่งถ้าหากโรงพยาบาลไหนสนใจเนี่ยให้ติดต่อมาเพราะว่าการวางแต่ละที่เราต้องขออนุญาตโรงพยาบาลนะคะแล้วก็มีร้านกาแฟ
ค่ะ อา ค่ะ
ชื่อดังทั้งหลายนะคะ
อืม
แล้วก็ร้านเลมอนฟาร์ม
ค่ะ
นะคะทุกสาขา Golden Place ทุกยกเว้นสาขาช่างโครงการช่างหัวมัน
ค่ะ
นะคะแล้วก็ตามงานสัมมนาต่างๆที่เกี่ยวกับผู้สูงอายุค่ะ
ค่ะ
นะคะแล้วก็ถ้าอยากลองอ่านเรื่องย่อเรื่องย่อยเข้าไปในที่ Facebook นะคะโอลั้นลาคลับค่ะ
อืม ค่ะ
OLUNLACLUB ค่ะ
ค่ะก็จะได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในสังคมที่ช่วยกันสร้างสรรค์สังคมผู้สูงอายุอย่างมีคุณภาพและมีความสุขขอบคุณมากๆนะคะคุณฮวงเป็นกำลังใจให้
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ
และถ้ามีโอกาสคงจะได้ร่วมกิจกรรมอะไรต่างๆเพื่อประโยชน์ของการสร้างสังคมผู้สูงอายุขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
และนี่ก็คือคุณสุพิน ธนวัฒน์เสรีบรรณาธิการนิตยสารโอลั้นลากับเรื่องราวแรงบันดาลใจสื่อสิ่งพิมพ์เล็กๆเป็นสื่อสิ่งพิมพ์ที่ ไม่ขายนะคะ แจกฟรีแต่ว่ามีประโยชน์เหลือเกินสำหรับทุกคนในประเทศไทยในเวลานี้ค่ะ เราทั้งสองคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ